มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ พ่อครับ เอ่อบอสสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับ เป็นไงวันหยุดไปเที่ยวไหนมา
อ๋อไม่ได้ไปไหนแล้วครับบอส เอ่อคือบอสครับผมอยากจะมีเรื่องให้บอสช่วยหน่อยนะครับ
เรื่องอะไรเหรอครับ
คืออย่างนี้ครับบอสพอดีวันนี้ครับลูกสาวผมจะมาหาผมที่ทำงานนะครับ
อืม อืม
แต่ว่า ผมพลั้งปากบอกแกไปว่าผมเป็นผู้จัดการที่นี่ครับบอส
อ๋อ แล้วคุณจะให้ผมช่วยอะไรอะครับ
เออคืออย่างนี้ครับบอส ผมอยากจะให้บอสเนี่ยช่วย วางแผนให้ผมเป็นผู้จัดการที่นี่สักสักวันหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อ ผมเข้าใจละ อืม ได้สิ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ตามผมเข้าไปในออฟฟิศ
ขอบคุณมากเลยนะครับบอสขอบคุณนะครับ
โอเค อย่าลืมตามมานะ
ครับ เออ ขออนุญาตนะครับบอส
เอ้า เออ ใส่แบบนี้ก็หล่อเหมือนกันนี่ อืม เอางี้งี้มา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  มานั่งที่โต๊ะผมมา
โอ้ยมันจะดีเหรอครับบอส
ไปเถอะนะ
มันก็นิ่มดีนะครับบอส
อืม เออ คุณนั่งนี่ก็ดูเหมือนเหมือนกันนะ
ครับ
อืม ลูกสาวคุณคงจะมาละเดี๋ยวผมไปรับมาให้
โอ๊ยไม่ต้องหรอกครับบอสบอส
เอา ลูกสาวคุณมาละ
โต
ห้องทำงานของพ่อนี่ก็กว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ๋อเออเออ อันโตเออเดี๋ยวสวัสดีบอสของพ่อก่อนนะลูก
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีจ้ะ
เออบอสครับงั้นเดี๋ยวผมขอพาอันโตไปเที่ยวชมบริษัทก่อนนะครับ
อืม ได้เลย ไป ลองไปดู
ขออนุญาตนะครับไปโตไปลูกไปอยู่ที่ทำงานพ่อกันลูก อันโตเป็นไงลูกที่ทำงานพ่อเนี่ยใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้
อันโตงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
เออเดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เหรอเออได้สิไปเดี๋ยวพ่อพาไปนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปเองได้ค่ะ
เหรอเอองั้นเดี๋ยวอยู่ทางนู้นน่ะเลี้ยวซ้ายนะลูก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพ่อลองนี้นะ
ค่ะ
จ้ะ
คุณอาคะ
เอ้าหนู ไปเดินเที่ยวบริษัทมาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ คือ
อืม
หนูมีเรื่องจะคุยกับคุณอาค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือว่าหนูรู้เรื่องที่พ่อหนูเป็นรปภแล้วนะคะ
เอ้า หนูรู้เหรอ
พ่อหนูเขาคงคิดว่าหนูดีใจที่ได้เห็นพ่อเขาเป็นผู้จัดการ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่รปภแต่หนูก็ภูมิใจ เพราะว่าเขาคือคนที่ดีที่สุดของหนูค่ะ
อันโตะ หนูเป็นเด็กดีมาก พ่อหนูก็โชคดีที่มีลูกแบบหนูนะ
คุณอาคะ หนูขออะไรสักอย่างได้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
คุณอาอย่าเพิ่งไปบอกเรื่องนี้ ให้พ่อหนูได้ยินเลยนะคะ
เพราะอะไรเหรอ
หนูอยากให้พ่อเขามีความสุขในแบบที่เขาต้องการค่ะ
ก็ได้
ขอบคุณมากนะคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ พ่อรออยู่
ไป เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอาไปส่ง
ค่ะ
ไป
เออบอสครับจริงๆอ่ะบอสไม่ต้องมาส่งผมก็ได้นะครับ
ที่ผมมาส่งคุณวันนี้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอยากจะให้คุณเอารถคันนี้กลับบ้านไป
โอ้โหบอสจะดีเหรอครับนี่มันรถ
รถบริษัทเอาไปเถอะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาคืน วันนี้จะได้พาลูกไปเที่ยวไง
ขอบคุณบอสมากเลยนะครับอันโตขอบคุณบอสสิลูก
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับบอส
อืมรีบไปเถอะ
ไปไป
ขอบคุณนะคะ